สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมา mapping เกี่ยวกับเรื่องของตัว put HTTP method กับ delete นะครับ method นะครับ อันดับแรกนะครับ คลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัว post ไปแล้วนะครับ ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่ามันจัดการยังไงนะครับ ทีนี้ไอ้ตัว put กับ delete ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะทำการ copy ตัว post มานะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ path มันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว put นะครับ แล้วเราจะนิยามว่าตัวนี้คือการอัปเดตค่านะครับเราก็ทำการ import นะครับ path เหมือนกันแต่คนละ HTTP method มันก็จะไม่ชนกันนะครับแต่ทีนี้ชื่อฟังก์ชันมันเป็นแง่ของการเขียนโค้ดนะครับ เราก็ต้องทำการแก้มันก่อนก็จะเป็น edit to do ทีนี้ในการที่เราจะทำการอัปเดตนะครับเราก็จะส่งข้อมูลใหม่มานะครับ ซึ่งมันก็คือข้อมูลที่ตอนที่เรา pass มาเป็น JSON เหมือนตัวโพสต์นั่นเอง แต่ว่าโจทย์เราคือเราจะต้องทำการอัปเดตให้มันถูกตัวนั่นเองนะครับ ก็คือเราคงไม่มานั่งอัปเดตทุกตัวใช่ไหมครับ เราจะเจาะจง ในเคสนี้เราก็จะรับแบบ path นะครับ variable ซึ่งมันก็คือหลักการข้างบนนั่นเองนะครับ นี่เราจะใช้หลักการตัวนี้เลยเราก็จะพิมพ์ path นี้ครับ id แสดงว่าตอนนี้นะครับ path มันจะเป็นแบบนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ แล้วมันก็จะ mapping ตรงนี้เลย แล้วก็ต้องเป็น HTTP method แบบ put นะครับ ทีนี้เราก็ทำการสร้างตัวแปรเข้ามารับมันนะครับ ผมก็ path นะครับ variable นะครับ แล้วก็รับเป็น long id เข้ามา ทีนี้โจทย์เราก็คือเราจะต้องทำการไปนะครับ filter ก็คือไปค้นหาก่อนว่ามันมี ID เปล่า ถ้ามี ID ก็ทำการอัปเดตมันนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้ลักษณะแบบ stream ข้างบนนะครับ ขออนุญาตไปก๊อปโค้ดตัว get ตรงนี้มา เพราะเราจะใช้ตัว get ตรงนี้แหละ แต่เราจะมาต่อยอดมันทีหลังนะครับขออนุญาตไปก๊อปตรงนี้ข้างบนมา แล้วก็มาวางที่ตรงนี้นะครับ ลบ return ออกเพราะเราเป็น void นะครับ ทีนี้เราก็ทำการเช็คแล้วว่ามันเท่ากันหรือเปล่าเมื่อไอตัว ID ตรงนี้นะครับมันเท่ากันคือมันมีอยู่สินค้านะครับมันมี to do ID เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการนะครับดึงค่ามันออกมา ซึ่งการดึงค่ามันออกมาในเคสนี้เราจะลบตรงนี้ออกนะครับ เราจะมาทำการ dot นะครับ มันจะมีคำว่า if present อยู่ ซึ่ง if present ตรงนี้นะครับมันจะมี2พารามิเตอร์ให้เราจัดการนะครับ ก็คือข้อมูลที่มัน return ออกมา รวมถึงการทำพวกrunnable นะครับ เป็นลักษณะแบบ void เดี๋ยวเราจะมาจัดการพวก exception อะไรพวกนี้ด้วยตรงนี้นะครับผมก็จะทำการนะครับสร้างเป็นตัวแปรชื่อว่า result เข้ามาหลังจากนั้นนะครับขออนุญาต call enter ลงมานะครับ เพื่อให้โค้ดมันเห็นชัดเจนกว่านี้ ที่ตัว result ตรงนี้นะครับผมก็จะเขียนโค้ดทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยผมสร้างเป็นบล็อกนี้นะครับ ส่วนไอ้พารามิเตอร์ตรงนี้มันเป็นลักษณะแบบ void function เราก็จะเขียนวงเล็บอย่างนี้นะครับ ทีนี้ดูดีๆนะครับไอ้ตัว if present ตรงนี้เป็นกรณีที่ข้อมูลมันส่งกลับมามันก็จะเป็นตรงนี้นะครับแต่ถ้าข้อมูลไม่มีมันก็จะเข้ามาที่ตัว void ตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะ enter ปีกกานี้ลงมาก่อน นะครับผมก็จะทำการอัปเดตค่ามันก็คือ result ตัวนี้นะครับ dot นะครับมันก็จะมี set name ผมก็จะเปลี่ยน name มันนั่นเอง แล้วเราก็จะโยนตัว to do ที่เราโยนเข้ามาคือตัวนี้นะครับ เราก็จะเป็น to do dot get name นะครับคือเราจะอัปเดตค่า name มันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามันเกิด exception ล่ะเราจะทำยังไงล่ะนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดการกันนะครับนะครับเราก็จะมาจัดการเกี่ยวเรื่องของการทำพวก exception เช่นเรา search ไม่เจออาจจะเป็น 404 อะไรประมาณนี้ครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ผมค้างไว้ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการทดสอบว่าเราสามารถที่จะอัปเดตค่าได้หรือเปล่านะครับผมก็ทำการ rerun ใหม่ แล้วก็มาที่ตัว postman นะครับตอนนี้เรามี post แล้วเรามี get แล้วนะครับผมขออนุญาต duplicate ตัว post มาอีกชุดหนึ่งนะครับกดคลิกขวาแล้ว duplicate tab ทีนี้ path นะครับของตัว put เรานะครับเราจะต้องทำการใส่เลข ID เข้ามาเราก็จะใส่เลข ID เข้ามามั่วๆก่อน นะครับหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยน http method นี้เป็น put นะครับเพราะเราเขียนเป็น put ถัดมาที่ body นะครับตรงนี้นะครับเราก็จะทำการนะครับเปลี่ยนชื่อมันนะครับผมก็จะเป็นชื่อ i b b vs cat นะครับ จากนั้นผมกด send นะครับ พอผมกด send แล้วนะครับมันจะขึ้น200สาเหตุที่มันขึ้น200เพราะอะไรล่ะเราก็กลับมาดูที่โค้ดเรากันครับ ที่โค้ดเราตรงนี้นะครับ เรามีการไปเซตเกี่ยวกับเรื่องของตัว name เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการที่เราเซตไอ้ตัว name ตรงเนี้ยมันก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะ นะครับมันถูกเซตค่าแล้วหรือเปล่านะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการมา ดูที่ตัว get กันนะครับ สังเกตว่า get ตรงนี้มันยังไม่มีค่าเลยแต่ว่าตอนที่เรา put ตรงเนี้ยเรากด send เนี่ยมันขึ้น200ว่า success แต่ว่าไม่มีการอัปเดตซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำพวก exception ต่างๆนะครับดังนั้นเรามาแบบ way ง่ายๆก่อนคือเราต้องมานั่ง insert ก่อนก็คือเรามาที่ตัว post นะครับ เราก็ insert นี้ไปสัก3ตัว ผมก็ยิงมา3ตัวนะครับผมกลับไปที่แท็บตัว get นะครับหลังจากนั้นผมก็กด send ผมก็จะได้ทั้งหมด3ตัวมาแล้วนะครับ พอ 3 ตัวเสร็จแล้ว โจทย์คือเราจะอัปเดตตัวที่ 1 นะครับในเคสนี้นะครับ เราก็จะเลือก path ตรงนี้นะครับ เป็น 1 make sure ว่าเป็น put แล้วก็ path เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะเรา mapping path put อย่างนี้ ก็เดี๋ยวตัว 1 จะต้องมีค่าตัวนี้นะครับ ตาม logic ที่เราเขียนกด send นะครับขึ้น 200 นะครับ เราก็มาดูที่ตัว get ตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะกด send นะครับสังเกตว่าเราสามารถแก้ที่ ID 1 ได้นะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับ flow เราก็ถูกเพียงแต่ว่าเราจะต้องทำการเขียนให้มันดีกว่านี้ เกี่ยวเรื่องของการทำพวก exception นะครับกรณีที่ item ไม่มีเช่นอย่างเนี้ยพิมพ์ item มามั่วๆนะครับ เราต้องทำการส่งตัว response กลับไปว่าโอเคไม่มี item นี้นะ 404 อะไรประมาณนี้โอเคนะแต่ตอนนี้เราสามารถดักจับตัว put ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เห็นภาพแล้ว ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนนะครับ เกี่ยวเรื่องของการลบข้อมูลนะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนตัว edit เลยนะครับ ขออนุญาต copy มาเลยนะครับPath มันจะเหมือนกับตอนแก้ไขเลยครับPath แบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ path อย่างนี้แต่เราต้องเปลี่ยน HTTP method เป็น delete นั่นเองนะครับเปลี่ยน method ตรงนี้เป็น delete ทีนี้ตัว delete เราไม่จำเป็นต้อง pass ตัว JSON มานะครับ เรา pass แค่ตัว path นั่นเองนะครับ ว่าเราจะลบตัวไหนนะครับทีนี้ตอนที่เราทำการเขียนโค้ดตัวเนี้ยว่าเราจะ delete มันนะครับ เราอาจจะต้องทำการลบตัวนี้ออกนะครับ ก็คือเราจะลบตัวนี้ออก แค่บรรทัดนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าresult เราจะต้องพิมพ์ตัวเขาเรียกว่า remove ดีนะครับ เราต้อง remove ค่าใน array เราก็จะพิมพ์อย่างนี้ครับ to do dot remove นะครับแล้วเราก็จะโยนตัว result เข้าไปนะครับลบ object ตัวนี้ออกไปจาก array โอเคนะครับอ่ะทีนี้ก็ขออนุญาตนะครับ import ก่อนนะครับผมก็ import มาแล้วทีนี้ format มันเละๆนะครับ ก็กดคลิกขวา source แล้วก็ format นะครับตรงนี้นะครับหลักการเหมือนกับข้างบนเลยแตกต่างกันที่ตัว HTTP method ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวนะครับ path JSON เพราะว่าลบเราจะส่งแค่ ID เข้ามาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยน business ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับทีนี้ผมก็ทำการ rerun ใหม่อีกทีหนึ่งทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ ผมก็จะทำการ duplicate ตัว put ตรงนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับduplicate tab เลย เพราะมันใช้ path เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นผมก็เลือก delete ตรงนี้นะครับ พอผมเลือก delete ตรงนี้ผมกด send นะครับ ก็จะเห็นภาพว่ามันจะขึ้น 200 อีกแล้ว ที่ขึ้น 200 เพราะว่าเราไม่ได้มีการทำพวก exception ต่างๆ นะครับ เพราะว่า item ตรงนี้มันไม่มีถูกต้องไหมครับ นะครับ อันนี้เราก็ต้องทำการ add ใหม่ก่อนก็กลับมาที่ post แล้วก็ send นะครับ ตอนนี้ผมยิงมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ขึ้นมาแล้ว 4 ตัว เราจะทำการ delete item ที่เป็นตัว id 2 กันนะครับ แล้วเรามาเช็คกันว่ามันลบได้จริงหรือเปล่า เราก็จะมาที่ตัว delete นะครับHTTP method ตรงนี้เราก็ slash 2 นะครับ แล้วกด send นะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่ตัว get tab นะครับ กด send เพื่อเช็คว่า 2 โดนลบจริงหรือเปล่า สังเกตว่าตอนนี้ id 2 ผมหายแล้วนะครับ ผมก็จะมาลบตัว 013 ออกนะครับ ผมก็จะ slash 0 นะครับ slash 1 slash 2 slash 3แล้วเราก็มา get ดูนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ empty แล้ว แสดงว่าเราสามารถดักจับนะครับตัว delete ได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้คลิปนี้ก็เห็นภาพนะครับว่าเราสามารถจัดการตัว put กับ delete ยังไงนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ